สวัสดีครับอาจารย์ พี่น้อง อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ช่วงนี้ฮ้อนเนาะอาจารย์ไม่ได้ค่อยไปต้อนนกครับ ก็เลยที่ เอานกอยู่บ้านซุ่มคัดไว้มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าตัวใดเป็นยังไงเนาะ นะครับคัดไว้หลายตัวอยู่ครับเจ็ดแปดตัว ตัวนี้แคะครับนี่ เอา เสียงไงข้าล่มครับเพิ่นนี่ ตัวนี้ โอ้มืดแน่ครับไว้ทางหลังบ้าน ตัวนี้เสียงกลางขึ้นไปหาใหญ่ครับสองกุกหอยคู่อ่างหาค่ำถึงเจ็ดค่ำครับเพิ่นนี่ ขวบเดือนสิงหาครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนั่น ตัวนี้ ประมาณ สิงหากันยาคือกันครับ ตัวนี้ก็สองกุกแต่สองกุกหอยคือกันแต่ตัวนี้สองกุกหลายครับ มีอ่างอยู่สามค่ำครับอ่างหลงแต่เขาล่มนี่ครบเครื่องครับเพื่อนนี่ก็ดีแต่ล่อฝึกนะครับ ตัวนี้อายุกงได้แล้วครับนี่ มาต้มช่วงอากาศมันร้อนครับ ตัวนี้เสียง เสียงกลางลงมาหาหน่อยครับอาจารย์ สองกุกหอย กับคาล่มกลางๆครับ แต่ว่าเพิ่นเวลาคู่นี่เพิ่นยกปีกไหมครับ เป็นเทพพนม ห้างเทียกับยกห้างเทียกับบ่ยกครับ นี่เอากล้องก็ดีเนาะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาจดคู่ใส่กันเบิ่งครับสามสี่ตัวนี่เพิ่นสิคู่บ่แต่ตัวนี้ได้ ได้อายุแล้วครับปีกว่าๆแล้วครับตัวนี้ ตัวคู่เปิดหัวอยู่นี่ก็คือเจ้า ลูกครึ่งครับที่ผมฝึกมาได้สองตัวนั่นแหละครับ เพิ่นนี่ขันเก่ง <laughs> พอไทยแม่มาเล่ครับเพิ่นนี่ ก็ยังเป็นนกฝึกอยู่ ครับอาจารย์ ตัวนี้คือเจ้าเทพครับตัวนี้คือเจ้าเสียงใหญ่ขวบสิงหาครับ เอาใส่เบิ้งมาจดคู่เบิ้งเพิ่นสิคู่บ่ครับ ตัวนี้ได้ขวบแล้วครับ แล้วคู่นี้ คู่นี้ ตัวนี้อ่างสามครับนี่ คาลุ่มสองกุกหอยตัวนี้ก็สองกุกหอยตัวนี้อ่างหาถึงเจ็ดครับ เอา เบิ่งเพิ่นที่จดคู่บ่ครับอาจารย์ เอาแล้วครับ เจ้าเทพเอาแล้วครับนั่น บัดยกบัดบ่ยกครับ เอาคู่นี้เอาแล้วครับบาน โอ้เข้าใกล้เป็นย่านกล้องครับ เจ้าเทพแล้วอยู่แล้วครับนี่ โมยกครับบันแต่เพิ่นนี่บ่เอาน้ำมูครับนี่ เอาครับอาจารย์บานนี้ตัวนี้สองกุกหอยคู่อ่าง เสียงกลางหาใหญ่ หาค่ำถึงเจ็ดค่ำครับสามห้าเจ็ด ตัวนี้นี่เป็นอ่างหลงครับสองสามค่ำ ส่วนตัวนี้เจ้าเทพ ครับเอามาใส่เบิ้งมันที่คู่ใส่กันบ่ครับบานนี่ โอ้สู้อยู่ครับ เพื่อนนี่เดือนสิงหาครับเอาเพื่อนนี่ก็เอาคือกัน โอ้ยทายตัวไหนครับอาจารย์ โอ้โดดใส่เลยครับเจ้าเทพ ตัวนี้ก็ ขวบเดือนสิงสิงหาคือกันหรือมั้งครับนี่ หลายตัวหลายก็จำไม่ได้ครับ แต่ว่าช่วง เกี่ยวเข่าเข่าทอกนี่ก็ถือว่าฝึกได้ เบิดทั้งสามตัวครับ นี่ตัวนี้ก็ฝึกได้ครับแต่เพิ่นนี่จดบุคู่ แล้วก็มีอีกหลายตัวอยู่ครับอาจารย์ที่อยู่ทั้ง ร้านค้าหมู่บ้านพุ่นละ แต่ว่าตัวนี้ก็รอถ้าฝึกเท่าละเจ้าเทพ ย่ำยกย่ำไม่ยกครับเพิ่นนี่เป็นนกสองกุก เสียงหน่อยลงมา เอาจังไหนเดี๋ยวผมทายเบิ้งครับ อาจจะบ่แกล้งครับอาจารย์ นี่ครับโตสองกุก หอยเสียงใหญ่ที่คู่อ่าง สามค่ำห้าค่ำถึงเจ็ดค่ำครับนี่ นะครับประมาณ กันยาตุลา สิงหานี่แหละครับประมาณนี้แหละ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เจ้าเทพครับตัวนี้ เทพพนมสองกุกหอยเสียงกลางลงมาหาหน่อยครับ อายุกงได้แล้วครับนี่ก็รอแต่มือที่ฝึกเท่านั้นครับ ช่วงนี้อากาศร้อนก็เลยบ่ฝึกเพิ่นครับ ตัวนี้ก็พูดละครับกันยาตุลาคือกัน สองกุกห้อยเสียงกลางขึ้นครับเพิ่นนี่กลางๆพอดี คาล่มครับมีอ่างหลงสองสามค่ำครับเพิ่นนี่ คาล่มขัดหนุนครบ อ่างหลงสองสามคำ ส่วนเจ้าเทพนี่ก็มีคาล่มกลางๆครับ โอ้ยโทรศัพท์เนาะ นี่ เพิ่นนี่ก็กันยาตุลานี่ละสิงหากันยาตุลาคือกันครับตัวนี้ตัวคู่อ่างสามถึงเจ็ดคำนี่ เสียงกลางขึ้นครับสองกู้ข่อย แต่เพิ่นนี่นี่ บคู่น้ำมู แต่ว่า กุกเดียวครับเสียงใหญ่ กุกเดียวเสียงใหญ่เพิ่นนี่ คาล่มครับ ก็เลยเอาไว้ล่องเบิ่งครับ ตอนฝึกเพิ่นสิเป็นมวยบ่ ครับบ่เป็นก็ปล่อยครับ วันนี้สามกุกคู่อ่างขัดอ่างหนุนอ่างครับ เออเพิ่นหาวครับ เออ เจ้าลูกครึ่ง คู่ใส่ผมครับหยอกเพิ่นดูลายเพิ่นเลยคู่ <laughs> เออเอา เอาละ เอาจั่นละครับอาจารย์ อากาศร้อนหลายนกกับบ่ขันดอกครับไปต่อกับบ่หมานบ่หยังก็เลย บ่ได้ไปถึงติดภารกิจประชุมอะไรแน่ เอาจังสั้นกะ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับอาจารย์ เอานกอยู่บ้านมาให้เบิ่งครับสี่ตัวนี่คือออเดิร์ฟก็เหลือนกฝึกผมเตรียมฝึกอยู่เดี๋ยวนี้ ประมาณเดือน มิถุนากรกฎาสิงหาไปนี่แหละครับกันยาตุลานี่แปดตัวครับอาจารย์ จังพบพ้อกันไหมครับคลิปหน้าสวัสดีครับ อ่ะ ปิด ย้อนแสงครับ